สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอรูปาวจรภูมิกันนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยภพภูมินี้ ว่ากันว่าเป็นภพภูมิที่ละเอียดอ่อน แล้วก็อยู่สูงสุดเลยในพุทธจักรวาลวิทยา
ค่ะ
คือเป็นภพที่ไม่มีรูปกายนะครับ มีแต่จิตสำนึกล้วนๆเลย ลองมาสำรวจกันครับว่าการดำรงอยู่แบบไร้รูปเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ คือคำว่าอรูปาวจรภูมิเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ หมายถึงภพของผู้ไม่มีรูป
ค่ะ
แล้วคนที่ไปเกิดที่นั่นเขาเรียกว่าอรูปพรหม สิ่งที่น่าสนใจคือพวกท่านเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบทางจิตล้วนๆเลย ที่เรียกว่านามขันธ์สี่
ใช่ค่ะ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ครับครับ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่ว่าไม่มีส่วนที่เป็นร่างกายหรือแบบสสารอะไรเลย
ไม่มีเลยค่ะ
โห มันก็น่าคิดนะครับว่า แล้วจิตจะอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่มีกายเนี่ย
ใช่ค่ะ คือภพภูมินี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มสูงสุดของไตรภูมินะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยกามภูมิ รูปภูมิ แล้วก็อรูปภูมิ
อ๋อ ครับครับ
โดยที่อรูปภูมิเนี่ยจะอยู่เหนือภพอื่นๆทั้งหมดเลย ในบรรดา 31 ภพภูมิที่ยังมีการเวียนว่ายตายเกิด หรือที่เราเรียกว่าสังสารวัฏนะคะ
ครับผม
การที่จะไปถึงจุดนั้นได้นะคะ ต้องอาศัยกำลังสมาธิที่ สูงส่งมากๆ ที่เรียกว่าอรูปฌาน
อรูปฌาน
ค่ะ เป็นการฝึกจิตจนกระทั่งก้าวข้ามการรับรู้ทางรูปธรรมไปเลย
โห และที่น่าทึ่งคือภพภูมินี้ยังซับซ้อนกว่านั้นอีกนะครับ เห็นว่าแบ่งเป็นถึง 4 ระดับชั้นเลย
ใช่ค่ะ มี 4 ชั้น
ยิ่งสูงขึ้นไปก็ยิ่งประณีต แล้วก็อายุไขนี่ยืนยาวแบบ โอ้โห จินตนาการไม่ออกเลย อย่างชั้นแรกนี่เรียกว่าอากาสานัญจายตนะภูมิ
ค่ะ
อันนี้คือภพที่เกิดจากการเพ่งอากาศ หรือความว่างใช่ไหมครับ ที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์
ใช่ค่ะ เพ่งความว่างเป็นอารมณ์
แล้วอายุไขนี่ก็ 20 หมื่นมหากัป
ค่ะ 20,000 มหากัปซึ่งมหากัปเดียวก็ยาวนานมากๆแล้วนะคะ
ยาวนานมากจริงๆครับ แล้วชั้นสูงสุดล่ะครับ สูงสุดของสังสารวัฏเลย
ชั้นสูงสุดก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิค่ะ
ชื่อยาวมากเลยครับ เนวะ
เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิค่ะภพที่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ คือสภาวะจิตเนี่ยละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่งเลย
อืม
แล้วอายุไขเนี่ยคือยืนยาวที่สุดเลยค่ะ 84,000 มหากัป
โห 84,000
ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นระดับที่ ท่านอลารดาบสกับอุทกดาบสที่เป็นพระอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนตรัสรู้นะคะ
อืม
เคยเข้าถึงมาแล้ว
อ๋อ ครับครับ ที่พระพุทธเจ้าเคยไปศึกษาด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วการจะไปเกิดในภพที่มันประณีตละเอียดอ่อนขนาดนั้นได้เนี่ยครับ ทำได้ยังไงครับ
อันนี้เกิดจากผลของอรูปาวจรกุศลกรรมค่ะ
ครับ
ก็คือการฝึกสมาธิจนได้อรูปฌานนั่นเอง แรงจูงใจก็อาจจะมาจากการเห็นโทษภัยแบบว่าเบื่อหน่ายในรูปกายว่าเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์อะไรแบบนี้
เบื่อร่างกาย
ค่ะ หรืออาจจะแค่เพียงมุ่งมั่งในความละเอียดประณีตของสมาธิเองก็ได้ ขั้นตอนก็คือต้องผ่านรูปฌานมาก่อนนะคะ
ต้องได้รูปฌานก่อน
ใช่ค่ะ แล้วจึงค่อยๆ เรียกว่าเพิกถอนอารมณ์ที่เป็นรูปออกไป แล้วก็เพ่งอารมณ์ที่ละเอียดกว่าแทน
เพิกรูปออกไป
ค่ะ เริ่มจากเพ่งอากาศหรือความว่าง จากนั้นก็เพ่งตัววิญญาณที่ไปรับรู้อากาศนั้น ต่อด้วยเพ่งความไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย แล้วก็สุดท้ายคือสภาวะที่จิตละเอียดมากๆ จนแทบจะเรียกว่าไม่มีสัญญาแล้ว
โห ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ คือข้อมูลบางแหล่งชี้ว่ามันคล้ายๆกับการสร้างโลกด้วยพลังจิตเลยนะคะ เพราะว่าอารมณ์กรรมฐานที่เราเพ่งเนี่ย มันกลายเป็นสภาวะความเป็นจริงของภพนั้นๆไปเลย
อ๋อ เหมือนเราเพ่งอะไรสิ่งนั้นก็กลายเป็นความจริงในภพนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ แต่ทีนี้ฟังดูเป็นภพที่สงบสุข อายุยืนยาวมากๆมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนาล่ะครับ ถ้าสุขขนาดนั้นยาวขนาดนั้นก็น่าจะดีที่สุดแล้วสิครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลยค่ะ คือในมุมมองเรื่องการหลุดพ้นหรือวิมุตติวิทยาเนี่ยภพภูมิเหล่านี้ยังมีข้อจำกัดสำคัญอยู่หลายประการเลยค่ะ
ครับ มีข้อจำกัดอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ แม้ว่าจะอายุยืนแค่ไหนก็ตามเนี่ยภพเหล่านี้ยังเป็นสังขตธรรม
สังคตธรรม
ค่ะ คือสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งยังไม่เที่ยง แล้วก็ต้องดับไปในที่สุด ต่างจากพระนิพพานซึ่งเป็นอสังขตธรรม
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ สภาวะที่พ้นจากการปรุงแต่งไม่มีการเกิดไม่มีการดับ
เข้าใจแล้วครับ ก็คือถึงจะสุขสงบยาวนานแค่ไหน สุดท้ายก็ยังอยู่ในวงจร ยังมีการเปลี่ยนแปลงยังต้องดับไป ไม่ได้หลุดออกไปจริง
ถูกต้องค่ะ ประการที่2นะคะ แม้ว่าจะสงบด้วยพลังสมาธิมากๆก็ตาม แต่ว่ากิเลสยังไม่ได้ถูกทำลายนะคะ
ๆกิเลสยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ แค่ถูกข่มไว้ชั่วคราวด้วยกำลังของฌานที่เรียกว่าวิคัมพนะวิมุตติ
เอาแค่ข่มไว้
ค่ะ แต่พวกกิเลสละเอียดละเอียดที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเรา เช่น อวิชชาคือความไม่รู้หรือภวราคะความติดใจในภพหรือที่เรียกรวมๆว่าอาสวะกิเลสนะคะ
ครับอาสวะ
ซึ่งเป็นเชื้อของการเกิดใหม่เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกถอนรากถอนโคนออกไป พอหมดกำลังฌานหรือว่าหมดอายุไข กิเลสพวกนี้ก็พร้อมจะทำงานอีกทำให้ต้องกลับมาเกิดอีก
ก็คือพอฌานเสื่อมหรือหมดอายุก็กลับมาเวียนว่ายได้อีก
ข้อประการที่3กรรมที่ส่งผลให้เกิดมันมีจำกัดค่ะ
อ๋อ บุญมีวันหมด
ประมาณนั้นค่ะ เมื่อกำลังของอรูปาวจรกุศลกรรมหมดลง ก็ต้องไปเกิดใหม่ตามกรรมอื่น ๆ ที่รอให้ผลอยู่ ซึ่งอาจจะลงไปสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่าเดิมก็ได้นะคะ
อ้าว ไม่แน่จะว่าดีตลอดไป
ไม่แน่ค่ะ แล้วก็ข้อจำกัดที่อาจจะเรียกว่าสำคัญที่สุดนะคะ บางทีเปรียบเหมือนกรงทองเลย
กรงทอง ยังไงครับ
ก็คือการไม่มีรูปกายเนี่ยค่ะทำให้ไม่มีอายตนะทางกายภาพ อย่างเช่นตา หู จมูก ลิ้น กาย
ครับ ไม่มีประสาทสัมผัสทางกาย
ใช่ค่ะ ผลก็คือไม่สามารถฟังธรรมเพื่อให้เกิดปัญญาได้
อ๋อ
และที่สำคัญมากๆเลยคือไม่สามารถเจริญวิปัสสนาได้ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าวิปัสสนาเนี่ยต้องอาศัยการพิจารณาทั้งรูปธรรมและนามธรรม เพื่อให้เห็นความจริงตามหลักไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ ต้องเห็นทั้งรูปทั้งนาม
ใช่ค่ะ ทีนี้พอไม่มีรูปธรรมให้พิจารณา มันก็ขาดองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาปัญญาเพื่อการหลุดพ้นไป ก็เลยเหมือนติดอยู่ในความสุขสงบ แต่ว่าไปต่อไม่ได้ค่ะ
โหกลายเป็นว่าสภาวะที่ดูเหมือนจะเลิศเลอที่สุด ประเสริฐสุดกลับกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางสู่การดับทุกข์ไปซะอย่างนั้น
ใช่เลยค่ะ
เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านก็เคยเข้าถึงฌานระดับนี้ แต่ก็ทรงเห็นว่ามันยังไม่ใช่ทางหลุดพ้นที่แท้จริง ก็เลยทรงแสวงหาหนทางอื่นต่อไป
ถูกต้องค่ะ พระองค์เห็นว่านี่ไม่ใช่ทางสู่พระนิพพาน
ครับผม สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับอรูปาวจรภูมิเนี่ย มันหมายความว่ายังไงในภาพรวมครับ
ก็หมายความว่า อรูปาวจรภูมิเนี่ยคือจุดสูงสุดของการดำรงอยู่ภายในสังสารวัฏนะคะ เป็นผลอันน่าทึ่งของพลังจิตพลังสมาธิ
ครับ สูงสุดในสังสารวัฏ
แต่ก็ยังแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ก็คือโลกุตตรภูมิหรือพระนิพพาน ซึ่งหมายถึงการออกจากสังสารวัฏโดยสิ้นเชิง
ออกจากวงจรไปเลย
ใช่ค่ะ การหลุดพ้นนั้นต้องอาศัยปัญญาที่เกิดจากการรู้แจ้ง อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ เกี่ยวกับทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็หนทางดับทุกข์
ครับ ต้องใช้ปัญญา
ค่ะ เพื่อทำลายเชื้อแห่งการเกิดหรืออาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป ไม่ใช่แค่การไปอยู่ในภพที่สุขสงบ ยาวนานมากๆ แต่สุดท้ายก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดี
อืม
ถ้าเปรียบสังสารวัฏเป็นคุกนะคะ การอยู่ในอรูปพรหมก็เหมือนอยู่ชั้นสูงสุดของคุก เพนท์เฮาส์ในคุกเลย แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการพังกำแพงคุกออกไปต่างหาก
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คือไม่ได้ต้องการชั้นสูงสุดในคุก แต่ต้องการออกจากคุกไปเลย
ใช่ค่ะ ต้องการอิสรภาพที่แท้จริง
ทิ้งท้ายก็น่าคิดต่อนะครับว่า การที่เรามุ่งแสวงหาแต่ประสบการณ์ทางจิตที่สุขสงบมากๆ หรือสภาวะพิเศษต่างๆ เพียงอย่างเดียว โดยที่อาจจะขาดการพัฒนาปัญญา เพื่อความเข้าใจในความเป็นจริงควบคู่กันไปเนี่ย สุดท้ายแล้วมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ขวางกั้น ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง หรือว่าการหลุดพ้นที่แท้จริงไปได้หรือเปล่า ก็น่าเก็บไปคิดกันต่อนะครับ